12 กันยายน 2502 พบศพหญิงสาวลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับท่าเรือวัดเฉลิมพระเกียรติ สภาพศพขึ้นอืด มือพาดอก สวมเสื้อแขนกุดสีฟ้ากระโปรงสีดำ สวมแหวนลงยาสลักสกุลรามเดชะ
คดีฆาตกรรมนวลฉวีเป็นคดีดังของไทยที่สะท้อนปัญหาความไม่เป็นธรรมในสังคม นวลฉวีเป็นหญิงสาวธรรมดาประกอบอาชีพพยาบาลโรงพยาบาลยาสูบที่มีความสัมพันธ์กับนายแพทย์อาทิตย์ และเชื่อว่ากำลังตั้งครรภ์ทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรง ต่อมานวลฉวีถูกฆาตกรรมและมีการอำพรางศพโดยพยายามทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ การสอบสวนพบพิรุธหลายอย่าง คดีนี้ได้รับความสนใจจากสังคมอย่างมาก เพราะผู้ก่อเหตุเป็นแพทย์ซึ่งมีฐานะและหน้าที่การงานดี สะท้อนปัญหาการใช้ตำแหน่งและอำนาจบิดเบือนความจริง และกลายเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความยุติธรรมและสิทธิของผู้หญิงในสังคมไทย
สรุปเหตุการณ์สำคัญ 1 ความสัมพันธ์นวลฉวีเป็นนางพยาบาลและนายแพทย์อีฟเป็นหมอ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งและจดทะเบียนสมรสกัน 2 ชนวนเหตุนวลฉวีตั้งครรภ์และต้องการให้หมออีฟรับผิดชอบจดทะเบียนสมรสแต่หมออีฟไม่ต้องการและมีผู้หญิงคนอื่นแล้ว 3 วันก่อเหตุคือวันที่ 12 กันยายน 2502 หมออีฟหลอกลวงให้นวลฉวีมาพบที่นนทบุรีก่อนใช้ยาสลบแล้วฆ่าโหด 4 อำพรางศพนำร่างไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานนนทบุรี 5 การสืบสวนและการจับกุมตำรวจสืบจนจับกุมผู้กระทำผิดได้ทั้งหมด 6 คำตัดสินหมออีฟถูกตัดสินประหารชีวิต ภายหลังได้รับการอภัยโทษส่วนพรรคพวกถูกจำคุก 7 ผลกระทบคดีนี้กลายเป็นคดีดังที่ผู้คนจดจำมีการสร้างเป็นหนังปี 2528 และละครปี 2548 8 สะพานนวลฉวีสะพานนนทบุรีถูกเรียกขานว่าสะพานนวลฉวีจนมาถึงทุกวันนี้ครับ
วิเคราะห์มาตรากฎหมายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 1. การสอบสวนและการรวบรวมพยานหลักฐานมาตรา 121 หรือ 131 ในคดีนวลฉวีพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมหลักฐานอย่างละเอียด เนื่องจากจำเลยเป็นผู้มีความรู้สูง และมีการอำพรางศพมาตรา 131 ให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถจะทำได้เพื่อประสงค์จะทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างๆ อันเกี่ยวกับความผิดที่ถูกกล่าวหา การนำมาใช้นะคะตำรวจใช้การชันสูตรพลิกศพซึ่งเชื่อมโยงกับมาตรา 148 ถึง 150 เพื่อระบุสาเหตุการตายที่แท้จริงว่าเกิดจากการถูกแทงและนำร่างทิ้งน้ำขณะยังมีลมหายใจรวมถึงการหาหลักฐานจากรอยเลือดในรถยนต์และบ้านพัก 2. การควบคุมตัวและการฝากขังมาตรา 87 เนื่องจากหมออาทิตย์เป็นผู้ต้องหามีอิทธิพลและเป็นที่รู้จักในสังคม กระบวนการควบคุมตัวจึงถูกจับตามองมาตรา 87 บัญญัติห้ามมิให้ควบคุมผู้ต้องหาไว้เกินกว่าความจำเป็นตามพฤติการแห่งคดี ซึ่งในคดีมีการฝากขังต่อศาลตามลำดับเพื่อขยายเวลาสอบสวน เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่มีโทษถึงประหารชีวิตค่ะ
พยานหลักฐานในชั้นศาลหัวใจสำคัญของคดีนี้คือ เนื่องจากไม่มีประจักษ์พยานขนาดลงมูลค่ามาตรา 226 พยานวัตถุพยานเอกสารหรือพยานบุคคลซึ่งน่าจะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีความผิดหรือบริสุทธิ์ให้อ้างเป็นพยานหลักฐานได้มาตรา 227 ให้ศาลใช้ดุลพินิจวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวงอย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำความผิดจริงและจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้นวิเคราะห์ศาลวิเคราะห์จากไดอารี่ของนวลฉวีที่บันทึกขัดแย้งและความกลัวรวมถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์แวดล้อมนำมาประกอบจนเห็นภาพว่าจำเลยมีแรงจูงใจและโอกาสในการกระทำความผิด 4. การชันสูตรพลิกศพมาตรา 148 150 คดีนี้มีพยาน มีการพบศพในแม่น้ำเจ้าพระยานนทบุรี และการชันสูตรจึงสำคัญมาก มาตรา 148 เมื่อปรากฏแน่ชัด หรือมีเหตุสงสัยว่าบุคคลใดตายโดยผิดธรรมชาติให้มีการชันสูตรพลิกศพ ความสำคัญ ผลการชันสูตรที่พบน้ำในปอดและพบบาดแผลถูกแทงเป็นหลักฐานมัดตัวที่เปลี่ยนทิศทางคดีการหายตัวไปเป็นการฆาตกรรม
ตัวอย่างประกอบที่สอดคล้องกับมาตราตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา คดีนวลฉวีเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน โดยเป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ซึ่งกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม จึงอยู่ในอำนาจที่พนักงานอัยการต้องเป็นโจทก์ฟ้องคดี ไม่ใช่ความผิดอันยอมความได้ ตัวอย่างประกอบคดีนวลฉวีที่สอดคล้องกับแต่ละมาตรา 1. การพิสูจน์ความผิด ปวิอาญา มาตรา 227 ในคดีนวลฉวี จำเลยปฏิเสธตลอดว่าไม่ได้ฆ่า แต่ศาลใช้พยานแวดล้อมที่สอดคล้องกันอย่างแน่นหนา เช่น พฤติการณ์ก่อนหลังเกิดเหตุ ความสัมพันธ์ระหว่างคู่กรณี สภาพศพ และพยานบุคคลหลายปาก เมื่อนำมาประกอบกันแล้วทำให้ศาลเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยตามสมควรว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิด จึงลงโทษได้ตามมาตรา 227
2. การชันสูตร ปวิอาญา มาตรา 150 การชันสูตรศพนวลฉวีพบลักษณะบาดแผลและสาเหตุการตายที่ไม่สอดคล้องกับอุบัติเหตุ แต่บ่งชี้ถึงการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต ทำให้คดีเปลี่ยนจากเหตุผิดปกติทั่วไปเป็นคดีฆาตกรรม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการดำเนินคดีอาญา 3. อำนาจฟ้องคดี ปวิอาญา มาตรา 28 คดีนวลฉวีเป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ซึ่งเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน พนักงานอัยการจึงมีอำนาจเป็นโจทก์ฟ้องคดีต่อศาล แม้ผู้เสียหายหรือญาติจะไม่ฟ้องคดีก็ตาม ตามมาตรา 28
สรุปประเด็นคดีนวลฉวี 1. ข้อหาหลักฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมาตรา 289 เนื่องจากมีการวางแผนล่วงหน้า จ้างวานมือปืน และเตรียมการอำพรางศพ ตัวการและผู้ใช้มาตรา 83 และมาตรา 84 หมอที่ถูกฟ้องในฐานะผู้จ้างวานและร่วมกันกระทำผิด 2. หัวใจทางกฎหมาย พยานแวดล้อม คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานเห็นขณะฆ่า แต่ศาลลงโทษได้เพราะพยานแวดล้อม เช่น ไดอารี่ผู้ตาย รอยเลือด และแรงจูงใจ เชื่อมโยงกันจนแน่นหนาตามปวิอาญามาตรา 227 นิติวิทยาศาสตร์ การชันสูตรศพยืนยันว่าตายเพราะถูกแทงและจมน้ำ ปวิอาญามาตรา 150 เป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้มัดตัวจำเลย 3. บทสรุปคดี ศาลฎีกาใช้หลักพยานแวดล้อมที่สอดคล้องและรอยต่อ พิสูจน์จนปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยมีความผิดจริง แม้จำเลยจะปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา จึงพิพากษาประหารชีวิตก่อนได้รับอภัยโทษในเวลาต่อมา
ศาลพิพากษาประหารชีวิตหมออาทิตย์จำคุกตลอดชีวิตมงคล ส่วนที่เหลือไม่มีหลักฐานพ้นผิด ต่อมาหมออาทิตย์ได้รับการอภัยโทษและลดโทษอีกหลายครั้ง กระทั่งพ้นโทษเมื่อปี 2515 หลังได้รับอิสรภาพไม่นาน หมออาทิตย์ก็เสียชีวิต เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายเป็นตำนาน